อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท TPI โพลีน จำกัด มหาชน สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันนภวรรณ เกษมสุขค่ะ สภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์เดินหน้าโครงการรักษาเสถียรภาพแหล่งน้ำคืนป่าชุมชนสร้างสมดุลธรรมชาติ นายวิทยาจันฉลองรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ประธานในพิธีปล่อยพันธุ์ปลาและปลูกป่าตามโครงการรักษาเสถียรภาพแหล่งน้ำคืนป่าให้ชุมชนสร้างสมดุลให้ธรรมชาติที่บริเวณสระน้ำสาธารณะบนเนื้อที่ 82 ไร่ที่หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ชาวบ้านและนักเรียนร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากสำหรับโครงการนี้สภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับประมงจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับสำนักงานเทศบาลตำบลหนองเต็งจัดขึ้นเพื่อเป็นการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำเพื่อเพาะพันธุ์สัตว์น้ำให้คงความสมบูรณ์อยู่เสมอรวมทั้งเป็นแหล่งโปรตีนเลี้ยงประชาชนโดยมอบให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพื้นที่เป้าหมายที่มีความพร้อมในการดูแลรักษาควบคุมการเจริญเติบโตกำหนดมาตรการในการจับสัตว์น้ำไม่ให้มีการจัดสัตว์น้ำก่อนกำหนดโดยมีแผนดำเนินโครงการในครั้งต่อไปในวันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 บริเวณสระน้ำสาธารณะองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งกระเต็น อำเภอหนองกี่ และในวันที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2557 ที่บริเวณสระน้ำสาธารณะองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านจาน อำเภอพุทธไทยสงฆ์ จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะและสำหรับประเด็นนี้นะคะพระคุณเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรไปรับฟังจากพระคุณเจ้ากล่าวนมัสการค่ะ
ขอเจริญพรในข่าวนี้มีใช้ชื่อว่าสร้างสมดุลให้ธรรมชาติ ในทางพระพุทธศาสนาก็มีการพูดถึงในเรื่องของการสร้างสมดุลเช่นเดียวกัน อย่างเช่นการปฏิบัติธรรมนะก็จะต้อง มีการปฏิบัติให้มีอินทรีย์ที่สมดุลกัน ไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งมากหรือน้อยกว่ากันอย่างเช่น ในด้านของศรัทธาศรัทธาวิริยะ สติสมาธิและก็ปัญญา ในสิ่งเหล่านี้ตัวของผู้ปฏิบัติธรรมนั้นจะต้องบำเพ็ญหรือว่า หมั่นปฏิบัติให้มีเท่าๆกัน ไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งน้อยหรือว่า เกิดความเสียสมดุลในส่วนของทางโลกก็เป็นเครื่องสะท้อนให้เห็นเช่นเดียวกันว่า หากสิ่งใดสิ่งหนึ่งขาดความสมดุล สิ่งนั้นก็จะส่งผลกระทบในวงกว้างโดยเฉพาะในเรื่องของธรรมชาตินะขอเจริญพร
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะที่มีข้อคิดดีๆให้เราค่ะสำหรับทันข่าวทันธรรมนะคะได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดยกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม